แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะมันหน้าชัดๆเนี่ย
อันนี้มามาหาเอื้อยมา
แม่มาหลัง ไปกับพี่ตาไหม
อันนี้ก่อนเร็วๆมามาสวัสดีกับเอื้อยก่อน
มานี่ก่อนเร็วมาสวัสดีก่อน มาอย่างนี้สิ
จะไปรถนี้
โอเคไปไปตรงนี้ก็
อืม
โอเค เอาสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะพูดด้วยสิคะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้
อุ้ย
ยเอพี่จะไปไหนคะ
สิได้ตะบริกาผมให้น้อง
พี่จะไปไหนคะ
พี่จะไปไหน
ไปจะไปกับข้าว
อ๋อ
ไปชูกับ
ซื้อกับ
ต้าวานไปเอายางรัดผมให้หน่อยเดี๋ยวบอกแม่
อุ้ยซื้อกับข้าว
เอายางรัดผมให้หลานหน่อย
หอมอันนี้อุ้ยนักหน่อยอาบน้ำไหมหอม
เอาเอาเสื้อใส่กางเกงให้หน่อย
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุทุกคนมาพบปะกับสองสาวสก๊อยกับป้าตาลเนาะ มื้อนี้สาวสก๊อยสิไปไปใช้พี่ไปเที่ยวบ่พี่สิพาไปเที่ยวโอ้ยคือ
<laughs> จะพาไปซื้อชานม
ไปเที่ยวเหรอ
ไปซื้อของ
ไปเที่ยวขา
ใช่ค่ะไปซื้อของสะอุตส่าห์สาวสก๊อยแต่งตัวมาดีเด้อมื้อนี้เอ้ยคือ
เออ
แล้วรถนี่ไปเหรอ
แต่งตัวแต่งตัวมาดีเด้อมื้อนี้
รถนี่ไปเหรอ
นี่ อุ้ยมีแต่คนมาคนแมว เนี่ยพี่
อ่ะ
มือเสื้อผ้าที่สาวสก๊อยซื้อมื้อนั้นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มามาลองมาลองลองใส่แมทมัดเม็ดกันดูอุ้ยบอกเป็นผิดเขาเรียกอะไร
แมท
<laughs> พูดยังไม่ถูกเลยอ้ายว้ายเด็กน้อยจุกตูดมาลองใส่เบิ่งว่ามันสิคืออยู่บ่เนาะ
เออ
คืออยู่บ่พ่อแม่พี่น้องลองคอมเมนต์มาเด้อ สาวสก๊อยก็บ่เคยแต่งตัวดอกเนาะลามาถ่ายคลิปกับเอื้อยก่อนเร็วๆเด็กน้อยเนาะใส่ชุดอีหยังก็น่ารักเนาะพี่เนาะ
อืม
แม่นแต่สาวสก๊อยแบบคือว่าแหละเฮาบ่เคยแต่งตัวมันก็เลยจะเขินๆอายๆฮะ
พี่ใจไม่ตายที่ไหน ตัง
มีตาโอ้มีตาอยู่ไหนคะ จะได้พี่คืออยู่บ่พี่
หาดูก่อน
พี่ว่าสิพาไปซื้อของเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้ไปอยู่ว่าพ่อแม่น้องเฮาต้องไปเฮ็ดงานก่อนเนาะเป็นงานอยู่ตึก
คือ
ไปเบิ่งว่าพี่ตูนแต่งตัวไปแบบนี้พี่ตูนน่าสิว่าจังได น่าสิว่าถ้าแต่งตัวอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะ
เดี๋ยวมันนี่ไปหาไก่
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเขาจะสิว่าจังไดเนาะพี่ตูนทีวี ไปเดี๋ยวเฮาสิไปกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง นะถ้าคิดก็เอื้อยอุ้ยมานั่งขึ้นนู้นอีกได้พี่ มานั่งขึ้นกัน
กูแฝดไหนเสยผมหน่อยค่ะเสยผม
สิได้แต่บ่ได้เก่าผมให้น้องอ่ะ
เพิ่งสระผมเสร็จอาบน้ำเสร็จ
มา อืมช่วยช่วยใส่เอื้อยเอื้อยเก่าผมให้เก่าผมให้มาเดี๋ยวเอื้อยเก่าผมให้ก่อนก่อนเอื้อยเก่าผมให้ก่อน เออโอเคนั่งเอื้อยเก่าผมให้
จะไปไหนคะพี่จะไปไหนคะ
นอกเก่าผมนี่น่ารักเป็นน่ารัก
เออ พอปล่อยผมปุ๊บมีอายุทันทีเลย
ไม่ไม่ใช่คือมันบังหน้าบังตาเนาะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้
นี่ไปเหรอ
โอเคปะเดี๋ยวเขากินข้าวได้เขาก็ไป ไม่ได้เอารองเท้ามานะ
อ่า อิสแบร์ อิสแบร์ เงี้ยว
ปิดเพลงนะพวกแก กดกล้องมันกัน
เงี้ยวเงี้ยว ไป
นี่แต่มาพี่ตูนได้สิว่าจะไร หนูมาแล้วหนูมาช่วยทำงานแล้ว
แอคชั่นสองสอง
เฮ็ดอะไรให้ตกใจ
อะ
แต่งตัวแต่งตัว
ตรงนะ
โอ้โห
ว่าว่าแม่
แต่งตัวมาทำงาน
ยังพี่มีอีกใช่ไหมแต่พี่มีมาอยู่
ว่าไปเที่ยวเหอะไม่ต้องมาทำงานหรอก
ไปไหมล่ะ
พี่ตูนบอกให้ไปเที่ยวเนาะค่ะแต่งตัวแบบนี้มาให้ไปเที่ยวซะค่ะเจ้าที่แต่งแนวนี้
อืม นี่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 อันนี้อะไรนะพระเอกประจำช่องอาหันมาหันมาสวัสดีหน่อย
น้ำน้ำไม่อาบ
เออเขาไม่รู้หรอกว่าน้ำไม่อาบพี่ไม่ได้บอกหรอก
ถ่ายแบบเบี้ยวๆเลย
ไม่บอกก็รู้ไปแล้ว
เออ
นี่เรา
อันนู้นก็เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าชุดทำงาน
เออ
อันนี้แห้งเหมือนเดิม
แห้งเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วง
เออ
นี่เดี๋ยวสิแต่งตัวมาทำงานเพื่อนพี่น้องเอ้ย สาวสก๊อยอายคือกันได้นี่มันที่จริงมันต้องไปห่างไว้สิเนาะเออมานี่มันก็บ่อยากปานใดมัน
ชุดทำงาน
ยังหมดทุเรศทำไมแต่งตัวไปรับแต่ละของเก่า ใส่ผ้าใบข้างมันข้างในจำเจ้า
อันนี้ก็เป็นงานส่วนหนึ่งที่เสร็จไปบ้างแล้ว
โอ้นี่แหละที่ว่านนี่ที่พี่หมู่บ้านนี่
อืม
ได้หลายเตือได้ของคุณพี่ไม่ได้ปักหลายๆเลย
อืม
สองคนพี่
มื่อนี้เจ้าอยู่นี่บ่
เบิ่งก่อนนะว่าสิไปยังไงก็ซอยก่อนนั่นละ
ก็เดี๋ยว อืมก็เดี๋ยวพี่จะไปตึกก่อนแล้วกันพี่จะ
ปลาบุกนี่บ่
จะจะ
พี่จะไปพี่จะไปปริ้นงานที่ของเขา
ยังพี่บีอีกหนูยังต้องให้พี่บีดูว่าจะว้าวไหม
บีมันจะเข้ามานี่หรือเปล่า
เข้ามาจะมาดูสีนูนอยู่
เหรออ๋อโอเค
บุก
กล้องหน่อยเจบี
ไม่
นี่เดี๋ยวไปเดินไปดูสาวสวยแต่งตัวไง
กูจะดูงานกูเลย
ก็ไปสิเดินไปสิเออ
ว่าน่ารักนี้ขอสั่งแล้ว
เนี่ย
อะไรวะ
คนเขามาบ้านแล้ว เขามาบ้านแล้ว
มีแต่ประมาณได้แบบมือแหละที่เดียวสองคนที่มือ
ไหนไอ้สีชมพู
น้องคนนั้นน้อยกว่านี้ก็สั่งแล้ว
พวกเขาต้องให้เรือประมาณ
ตัวอย่างมา
ครึ่งเกือบครึ่ง
เพิ่งหรือว่า
ร้อยครึ่งมาหน่อยก็สั่ง
หลายกว่านี้
เวลามันเบิดมันบอกมีทีม
พี่บี
เออ
พี่บีไม่แอนทักหนูเลยเหรอ
เออแต่งอย่างเงี้ยดูดี เออก็ดูดีนะแต่งอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ว้าวไม่อะไรเลย
ถ้าแต่งเนี้ยพี่บี
ก็ก็ก็ดูดีไงก็ไม่ขี้เหร่
ถ้าแต่งแบบผมล่ะ
อืมมีสตุน
อ้าว
จะดู
อ่ะพิมพ์งานสุดยอดเลย
มีส มีสไตล์ไง
พิมพ์เลยสุดยอดเลย
อ่ะมีสไตล์เหมือนกันเลยบอก ไอตัวลองบนผ้าจริงสีชมพูตัวนี้
ต้องอัดกลางวันนะอัดคือไม่ค่อยเห็นนะขนาดไฟใช้ไฟมันก็ไม่ค่อยเห็น
อยากจะดูว่านูนพอหรือยัง
ต้องเพิ่มนิดนึง
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ผ่านก็หมออยาก
สาวสก๊อย
ต้องต้องเพิ่มไอไอนูนอีกนิดนึง
อืม
แต่ไอ้ตรงป้ายนี้สิ
สาวสก๊อยทำงาน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเราปิดไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า
แต่ไอ้ตรง ตัวหนังสือทั้งหมดเล็กๆเนี่ยออกหมดเนาะ
ลายมัน ถ่ายทอดไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ไป
ไปไหนก็บ่ได้ไปเหตุงานจุดค่ำเปิดคลิปที่เดียวตั้งแต่เช้าพอดีมา
ทีเดียวไม่ใช่ทีเดียว
เออ เปิดคลิปเปิดเปิดคลิปรอบเดียวตั้งแต่เช้าแต่ก็มาหอดตอนค่ำมาเดียวเนาะเพราะว่าสาวสกอยบ่ได้ถ่ายที่นี่ที่แรกสาวสกอยว่าจะถ่ายตอนเหตุงานตอนเที่ยงก็เลยบ่ได้ถ่ายเพราะว่ากล่องอยู่นำพี่ตาล อยู่นำเจตาลเขาก็เลยไปถ่ายก็เลยให้เจตาลมาถ่ายเนาะ นี่แหละคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเพื่อนพี่น้องคุณแหละมื้อเช้าเลยเดี๋ยวสาวสกอยถ่ายต่อวันมื้อเช้า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เพราะว่าสาวสกอยบ่ได้ไปละ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาวสก๊อยทำอะไรวันนี้ นี
โอ้โหดู
่
พี่ตูนแทบตาย
เห็นงาน
สามเสือ
เนาะ
สามเสือเขาเล่นกันนี่ เป็นไงกองเบลอเลยปื๊ด
เดี๋ยวสาวสกอยเดี๋ยวรอบนี้เนาะเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องแล้วสาวสกอยจะไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้เฮามีเมนูเฮาจะเฮ็ดส้มตำให้พี่ตูนเฮ็ดส้มตำให้กินแต่ว่าสาวสกอยแบบว่าซอยไว้ได้แหละขอซอยไว้
สรุปสรุปจะกินส้มตำหรือจะสั่งหมูกระทะหรือจะไปกินข้างนอก
โอ้โหสองสองสองติดเลยกินข้าวเสร็จก็ก็ไปกิน
โอ้ยกูเมาเลยมื้อนี้ว่ะ
เมาเมามื้อนี้มีเมา
เฮ้ยเอาอันนี้นี่พี่ตูนเอาอันนี้
สาวสกอยก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ระหว่างตึกกับบ้านเพราะว่าอยู่ตึกกับอยู่บ้านนี่ใกล้ๆกันนะพ่อพี่น้องนั่งรถบ่บ่หานาทีก็ฮอด บ้านเราเฮ็ดเสือเด็กน้อย
เซ็นเซ็นเซ็นรับของให้ยัง
อะไรเขาไม่ห่วงเหรอ
หน้าบ้าน เออ ไปเซ็นรับของให้หน่อยหน้าบ้าน
แม่กดตับให้หน่อย
สีอะไร สีเขียวเนาะ ไม่ได้กดนานเนาะ
สีเขียว สีเขียวฝั่งนี้นะ
อ่า รีวิวชีวิตสาวสก๊อย
ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรตอนตอนอะไรนะ ตอนแรกๆตอนตอนเปิดคลิปนะยังสวยดูดี <laughs> พอตอนนี้แล้วโอ้โหคนละคนละเรื่องกันเลย
ยังสวยอยู่ กินอะไรอะตะ
หิวละเพราะว่า
ไม่รู้
เฮาเฮ็ดงานกันแบบยิ่งยาวเลยได้บ่บ่ได้พักเนาะ
ก็ซิล่า ไม่รู้ เหมือนปลาที่พี่เอาไปให้กินตอนนั้นนะไม่รู้เขาเรียกอะไร
เฮาพักเที่ยงเที่ยงแต่เดียวเนาะ
อ๋อ
เฮาพักเที่ยงรอบเดียวแล้วเฮายิ่งยาวเลยหอดหอดหกโมงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ทุ่ม
ก็ซิล่า
ยาวเลยนะแบบบ่ได้พัก พออยากให้งานมันแดวก็เลยแบบว่ายิ่งยาวเลยแบบบ่พักเลยหัวหูซาวสกอยแบบหัวยุหัวยองตอนนี้
เนี่ยเหรอหัวยุหัวหยอง
ไม่ตอนแรกๆก็สวยอยู่แต่ตอนนี้แบบไปคนละเรื่อง
ก็สวยอ่ะเอาเสื้อใส่กางเกงเหมือนเดิมก็สวยแล้ว
อ๋อเนี่ยตอนโอ้โหเลอะเลอะพุงให้เขาเห็นแล้วอ่ะเนี่ยอย่างนี้เหรอ โอเคพอละอาย
เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อ หมูมา
มันมันติดตีนไม่เห็นตีน
ไม่ติดไม่ติด
ห่วย
ครับ
ไปพี่น้องตอนนี้เราเลิกงานแล้ว เมื่อยเลย เราสกอยเมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานมื้อนี้ ปวดแขนบ่แม่นว่าเมื่อยเฮ็ดงานหลายแล้วคือสาวสก๊อยปวดแขนปวดแขนมา สองสองมื้อละ สองสามมื้อเลยเจ็บแขนข้างนี่จักมันเป็นหยัง เดี๋ยวเราจะไปตำบักหุ่งกินอ่ะบัดนี้ <laughs> พักผ่อนหน่อยหนึ่งก่อนโอ้ย เมื่อย ผิวไป เออพี่นุ่มบ่ได้ซื้ออันนั้นมาทาเนาะของทาผิวเนาะ <laughs> พี่เพียงพี่แต่ใจเห็นอันนี้หนูได้ <laughs> เห็นแต่เพียงนี้พอ สกปรก <laughs> ดูเหมือนจะสะอาดนะที่ไหนนะไม่ได้สะอาดนะสกปรก แต่เสียดายหนูแต่งตัวมื้อนี้ตั้งใจว่าแต่งตัวสิไป อันนั้นเนาะไปไปเที่ยวมันบ่ใช่ไปเที่ยวหรอกไปซื้อของซื้อหยังแหละไปย่างเลาะเด่นนั่นแหละสุดท้ายมาได้มาเห็นงานซ้ำโอ้แต่เสียดายอุตส่าห์แต่งตัวมาซะสวยมามื้อนี้ คอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวสก๊อยซื้อเสื้อผ้ามือสองเนาะว่ามันโอเคอยู่บ่ว่าสาวสก๊อยใส่คืออยู่บ่อะเอาง่ายว่าสาวสก๊อยแต่งตัวมื้อนี้คืออยู่บ่ ตั้งใจสิแต่งออกข้างนอกก็บ่ได้ออกเนาะแต่งตัวมาเฮ็ดงาน ลองคอมเมนต์มาเด้ออย่าคูว่า พี่ๆสิคิดจังได เดี๋ยวสาวสก๊อยสิพาพี่ๆไป ตำบักหุ่งกินก่อนเมื่อยแห้งได้กินข้าวแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ เนี่ยมาเบิ่งพี่ตูนแล้วสิตำส้มตำ พี่เราซื้อไก่มากินจนสิเบิด <laughs> ซื้อมาบักละลายมันเกือบเต็มถุง นี่ อู้ย เจ้าซื้อมาบักเขือเด่นนี่ซื้อมาใบตำได้เถื่อบ่
เนาะ
ได้
มันสิบบาทเนาะมันบ่ได้แพง
อ๋อสิบบาทป่ะฮะอู้
สิบบาท โคกกระแตกพี่น้อง
<laughs> กดกันไป
เอาแบบแสงสี
เออนะเอาแบบแบบจดจัดๆเนี่ยรู้สึกว่ามึนๆอื่นๆจะได้กับบ่ฮู้ รู้สึกว่ามึนๆนะมึนตา บ่มึนจะได้กระดกเบียร์ไปพุ่นละเปกละเปก
ไผบ่กินผงชูรสกะ
ขออภัยหมู่เฮานี่คนกินสิโดด ไม่ได้นั่นน่ะไม่ได้ข่อยกลับบ้านหรือว่าเอื้อยข่อยกลับบ้านนะฝากเมื่อซื้อเมื่อนะอู้เป็นสองสามกิโลจนเขาจะว่าโอ้กินเป็นนัวคักเนาะเพื่อนจ้ะ แป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด ศูนย์แบบ <laughs> นับเก็บขวด
พากันพูดกันหน่อยแล้วพี่น้อง
ซาสก้อยใส่หมัก หุงไป นี่ใส่ตู้เย็นไว้ให้มันกรอบๆเย็นกรอบ เอาแบบนี้ก็ได้ ที่เรียกว่าเฮาสิบาสิเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะพี่เนาะเฮาเมื่อยเนาะ
เมื่อยเพราะว่า
เฮ็ดงานแล้วเฮาเมื่อยเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ด พี่เราว่าเราสิต้มข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นที่เอามาน้องตาเอามาแตะบ้านแหละ ว่าสิพากันต้มข้าวเปียกกิน เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสก่อนแบบเฮาบ่เมื่อยนะเฮาบ่ค่อยมีงาน เฮาจั่งเฮ็ดกิน อยู่บ้านข้อยก็เอาไว้ถุงหนึ่งแหละ
ดีแล้วไปต้มพุ่นแหละ
แม่
ต้มแล้วต้ม ใส่ตู้เย็นไว้อยู่บ่ล่ะ
จากข้อยก็ลืม
ถ้าบ่ใส่ตู้เย็นไว้มันสิตกหนาว
บ่เออบ่แช่ตู้เย็นก็ ตากแดดเนาะ
อืม
สองอย่าง
ตากแดด
ข้อยก็ลืมนะ
บ้านเราเอิ้นมะเขือเขือหน่อยเนาะ หน่วยน้อย
คันได้บักเขือเอิกค่ะบักเขือคนหั้นเนาะแฮ่งสิแซ่บเด้อค่ะ
ๆอืม คัก
เออเบิดเท่านั้น นี่อู
บักนาว้โอ้โคตรอวบอิ่ม
หน้าตาก็
หอมน่ะได้
หอมเด้หน้าตาน่ากินแล้วยังบ่ทันแล้ว
เฮ้ย ไอ้ลูกชาย
อืม เด้ๆ ไม่ อุ๊ย แมวมาหาอุ๊ยเด้ปีนปีนผาได้
สุดหล่อ
ปีนผาได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ว้า เฮ้ แมวเมียว อุ๊ย ข้อยมักขนเพิ่นนี่แหละข้อยบ่มักอิหยังเพิ่นดอกขนเพิ่นนี่นิ่มนุ่มแท้ๆ อุ๊ยหาอะไร หาอะไรจ๊ะอุ๊ยไปแล้ว
สิตำเบิดติ
ตำเบิดสิได้แต่ว่าโคกเฮาน้อย
กิน กินเบิดบ่
ข้อยตั้งใจตำเบิดอะข้อยอยากกินส้มนำ
แม่นบ่
อืม ข้อยอยากข้อยอยากกินส้มข้อยเลยตั้งใจตำเบิด ข้อยซอยเบิดเลยหน่วยหนึ่งค่ะมันเหลือแต่แกนข้างในมา
ไปใส่ละหมอน่ะ
ไปแล้ว อืม
มีปูดองเนาะ
ข้อยคือข้อยคืออยากกินส้มแน่นะก็ข้อยสิแบบซอยเอาเบิดนะ
ฮะ
อันนี้มากินกับส้มตำบ่นี่
แม่น ลำทูนไง
อืมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กินกับส้มตำ อู้หอม ซิมบ่
คิดว่าบ่พอปลาแดก
บ่ มาเบิ่งซิมก่อนซะแบบนี้เด้อเราแบบว่า ปรุงแบบบ่ทันได้ซิมนะเดี๋ยวส่วนมากพี่เราจะเฮ็ดแบบรอบเดียวเลยบ่ปรุง
แต่อยู่
อืมแซ่บแล้วแต่ว่าเติมอีกนิดนึงก็ได้
เนาะ
เพราะไหนมันตัดเผ็ดอืมแซ่บแล้ว
เผ็ดสะใจดี
แม่นคืออยากกินสมน้ำแน่ มาบาดเลย เทใส่จานกันเลย
มา สิกินเบิดบ่สิเดี๋ยวว่าสามคนกิน
เฮ้ย คือเขานี่กินสมน้ำ
อุ้ย
ป๊าดเต็มผ้าสาดเลย พี่ได้แล้วสิไปกินน้ำบ่พี่ตาลเราก็สิไปกินน้ำบ่อู้ เต็มผ้าสาด ไปเอาไปกินข้าวกันบัดนี้
ทำอะไรอ่ะ
ล้างผัก เอาน้ำมาให้หนูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเหรอเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะบอลเหรอ
จ้าหนูลอกแล้ว จ้าต้นบอนบ้านหนูเออแต่ทูนทูนเขาเดินต้นทูน
ไม่ไม่ยางเหรอกินอ่ะ
ทูน ไม่มีไม่ยากอ่ะอ่ะมันอาจจะไม่ไม่เหมือนอันนั้นบอน
ก็วางนั่นแหละวางนั่น
กินกับตับมะฮุง
ไม่ใช่บอลที่เขาไปแกงส้มนั่นใช่ไหมไม่ใช่มันคนละบอลใช่ปะ
อ่าน่าจะคนละบอนหรือเปล่าอันนี้มันอาจจะกินดิบได้อันนั้นมันต้องต้มให้มันไม่คันนะมันคันใช่ไหมล่ะ
อืม
บอนนะมันจะคันเออพี่คือเอิญบอนเขาเอิญบอนกันบ่
อืม
อยู่ไทยเอออยู่บ่อยู่ไทยเขาเอิญบอนกันเนาะบ้านบ้านนู้นก็เอิญบอนบอนนะเขาไปอ้อมไปแกล้งนะ ไป ไปกินส้มตำโอ้ยสภาพหนูดูไม่ได้เลย
ว้าว
ส้มตำส้มส้มตำอย่างเดียว
โอ้ไม่หนาวหรือเปิดพัดลมกันเนี่ย
แต่ว่าตอนเที่ยงหัน มื้อเที่ยงนะมีมีได้เมนูได้ตอนเที่ยง ปิดก็ได้จ้ะ
หนีไงก็ไม่พ้นหรอกติดอยู่แล้วกล้องมันกว้าง
มา เมื่อยแห้งน้องตาไปอีเติร์น
มาลุกลุกลุกมากินข้าว
มันอ่ะ
เออ
พี่กินข้าวหรอวะ
ยัง
ยังไม่กินงั้น เดี๋ยวไปตะกล้องก่อนนะแป๊บนึง
อืม
<laughs> มามีมามีขาตั้งก่อน มาลูกมา
มา กิน
นี่ตัวได้ลายนี่ของตัว เอามาเอา
ยังแต่อ้วนอยู่ เขาพี่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปตาไปตะกล้องอีกแป๊บนึง มาเป็นแกงพี่เดี๋ยววันนี้ <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันหิวข้าวแห้งเมื่อยแน่ เฮ็ดงานแบบยิ่งยาวเลยทำบริผักทำมาผักทีเดียวสองตุ่มสามตุ่มพอดีเพื่อได้กิน
เวียนหัวเลย
ฮะ
เวียนหัว
นี่แหละส้มตำกับข้าวสวยนี่เข้ากันได้นี่ ข่อยตำเบิดเด้
ได้ไหน
ล้างมือ
ตำเบิดหน่วยหนึ่งเลย
ไม่ต้องเอามาเยอะเด้อข้าวอ่ะตักให้หน่อย แซ่บบอ
ตอนนี้หิวไปจนน้ำยัง <laughs> ทั้งหิวทั้งเมื่อย บ่เบิ่งกันมาคันบ่
มันคนละบอนกับที่เขามาแกงส้มใช่ไหมตูน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหวานบอนหวาน
คนละอย่าง
อันบอน อืมอันบอนขั้นหาเขาต้องแกงต้องอ่อม แต่ว่ามันหวานเนาะ
อืม
อยู่ตลาดบ้านเฮาบ่มี บ่ค่อยเห็น
ไม่มีบ้านเราขนาดผักอันนั้นยังไม่มีขายเลยตลาดบ้านเรา
ตลาดเล็กไป
มา ยึด
ทำที่ถมที่ทำตลาดเลย
เดี๋ยวพระเอกซองอ้วน เอาแล้ว
น้องตาอ้วนมันแบบอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอืมกำลังน่ารักจะมั่ม
จำมั่ม ไป
เอออันนี้หวานดีว่ะ
อืม
อืม
หวาน
กินเปล่าๆก็หวานเหรอ
อืม
ไหนเอามาชิมหน่อย
ลองชิมมั้ง
ไปเถอะตะกองนิ้วเขาเลย
มันเป็นมันมันเป็นเหมือนแตงกวาไหม
แต่แต่ไก่นี่ซื้อมาจากบาทนี่
มันหวานแหละ มันต้องกินกับส้มตำ
อืม
เจ็ดสิบบาท
หน่อยเลยเนาะ
มันต้องกินกับส้มตำ
แม่นบ่ บ่แม่นกินไปว่าได้ตอนนะ
พี่เห็นเองเดินหยิบทีละรอบชิ้นหนึ่งรอบชิ้นหนึ่ง
สามตอนสี่ตอนเนาะ
อืม
ปลาก็สามตัว
ชิ้นละหกบาท
อุ้ย
ดึงดึงโต๊ะขยับออกมาอย่างนี้หน่อยเดี๋ยวตูน ไปทางไปทางซ้าย
เอาเลย
พอแล้วอ้วนโอ้พี่นั่ง
เอาอย่าง
อืม พี่ตัวเล็ก
อืม
น้องตาว่าอยากให้เห็นน้องตา
ยังไงก็เห็น
อืมรู้สึกว่านั่ง
เอ๊ะเหมือนมันจะลำเอียงไงไม่รู้น้ำก็มีอยู่สามขวด
อ่ะ
อ๋อ
ไปเยอะไหมขอละไปเยอะไหม
ช่วงนี้หุ่นดี
กลิ่นส้มตำมันเตะจมูกเนาะ
มาใช่ไหมชิมเลย
กินส้มตำเตะจมูกแต่ว่าจิ้มไก่ก่อนเลย อืม
ให้บ่ทายให้บ่
ไม่เป็นไร
มือตะกล้องสันดี ลูกศิษย์แยบแถว
อืม
ไปได้ผักซี ผักเขาเต็มถุงอยู่อืมมีผักซีอร่อย
อืม
ขออนุญาตใส่มือเด้อ มันต้องกินส้มตำมันต้องใส่มือแนวนี้ยุบจังสิ
ใช่ไม่ใช้มือมันกินไม่อร่อย
อืมกินแม่ละ
อืมส้มตำอร่อยอ่ะใครตำอ่ะ
ไอ้ก๋อย
เอาเหรอไม่ใช่ตูนเหรอ
อืม
อืม อืมถ้างานเรียบร้อยก็จะฉกซัวตูนไปแล้วนะวันนี้
ต้องใช้อดบาย
หืม
ให้เป็นตากล้องก่อน อดบายแฮะ
หืม
หิวเขาแล้วนอกหมูกินอยู่
ไม่
มันผู้ใด
กินส้มตำเตะจมูก
แม่นบ่ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กลางคืนต้องขออภัยนำเด้อ
อืม
ผิวขาวแน่นอนเด้อ
เดี๋ยวเขาไปทำกินเด้อ
หืม ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมานะ
อืม
ขันใดไหมมาใส่นี่ โอ้แห้งคักเลยเห็นเขาเจ้ากินในคลิปยำโพดโพด
ปลากับไก่กินรถนะพอละ ตักไล่พวกเขา
เหรอ
อิ่มแล้ว
ก็กินกันหมูเขาได้อิ่ม
อยู่โรงพยาบาลเมื่อกี้ยังกระซึก ยังกระสงคราม
เดี๋ยวขอตัวพ่อแม่พี่น้องไปกินก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ทันต่อน สาวสก๊อยจะกินต่อนหมด
<laughs> เดี๋ยวอีเตอร์ โอเคสาวสก๊อยขอตัวกินข้าวกันเด้อเพื่อนพี่น้อง อื้อหือแซ่บไม่แซ่บ
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตำส้มแซ่บมาก
แซ่บไม่แซ่บดูจากนี่แล้วกันหน่วยหนึ่งอะลูกหนึ่งพอดีหนูซอยเอาเบิดเลย
อืม
อืม สาวสก๊อยก็พอดีเบิดข้าวจานหนึ่ง
คนละจาน
ไปเขาพูดจานอาจารย์ พี่เดียวมาตำให้เบิดเลยบอกพี่แล้ว แบบบ่เบิดเท่ากับกินสมต่อ บ่ทันเบิดเนี่ยพอดีเบิดพร้อมกันเนี่ย อืมโอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อกันใจกองเด้อ <laughs> น่าเกลียด หลังจากกินข้าวแล้วนะคะก็สิแบบได้กลับเลยว่าพี่เมื่อพี่บ่ได้ไปตื้ออีกเนาะ กลับเลยเพราะว่ามันดึกแหละ
คุณมีงานอีก
สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มอ่ะตีไปสี่ทุ่มเพื่อฮอดเพื่อน่ะอาบน้ำในโอ้ยหาทุ่มเที่ยงคืนพอดี
สรุปสาวในฝันหาย
ฮะอะคือเพียบแต่อีตนแท้ไปเอกคอย
หนาว
อากาศเย็นอาบน้ำอยู่ว่ามื้อนี้
เออ ครับ
นะต้องอาบน้ำไร
อืม
บ่อาบบ่ได้แล้วจ้ะ
อาบกูมือ
อาบกูมือแต่บ่ฮู้อาบตอนใด
<laughs>
อ่าต้องเข้าใจ
อาบในฝัน
มันอาบตอนบ่ายเนี่ยมันเข้าไปอาบในห้องน้ำมันบอกว่ามันบ่สวงมันก็
โอ้เพิ่นอาบบางอันนี้เนาะ
ก็
เลยเข้าไปอาบน้ำ
เพิ่นอาบตอนบ่าย
ก็ตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนกลางคืน
บอก เอาเถอะเต็มที่เลยเอา
<laughs>
เอาที่สะดวก โอ้เดี๋ยวได้สดแบบนี้นี่พี่
หืม
นี่ บุ้มไว้นี่พี่
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ส่งให้เองเนาะ
อื้อหือ ดู ดู
อ๋อถ้าผมได้สดแบบนี้นะ
แต่อีตัวอิ่มวะพี่
ฮะ
อิ่มอยู่ปะ
เกิด ผมบอกเลยนี่นะ
ไม่อิ่มกินไม่ทันก่อยไง
บ่อิ่ม
โอ้แต่อีตน
ถือกล้องช่วงแรกไง
ให้เป็นตากล้องนะแต่อีตนแล้วเราหิวข้าว
บอกว่าไม่ค่อยหิว
อืมไม่ค่อยหิว
ที่แรกว่าที่แรกว่าขอยังอยากให้เพิ่นถืออีกสักหน่อยนะฮะสิกินให้แบบว่าเพิ่นพี่น้องเบิ่งอีตนแล้วแฮะ เราก็อดบ่ไหวเนี่ยจนเราบอกเองอ่ะปกติพี่เราบ่เคยบอกแล้วว่า
สำนีเลย
เออฉันนี่เด้อขอกินตัวกินข้าวอะเราบ่เคยเว้าอ่ะ อันใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวสก๊อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อขอบใจที่เขามาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้แหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย